ไป
อ่า
ค่ะวันนี้ดรมามาทำอะไรคะ
เออ ก็เนี่ยเดี๋ยวไปไล่ดูที่เคสก็มาร้องเรียน
อ๋อมีเคสร้องเรียนเข้ามาใช่ไหมคะเราได้รับเรื่องมาเมื่อวานหรือเปล่า
อืมอืม มีมีประชาชนเขาร้องเรียนมาวันนี้ก็จะเข้ามาพบ ก็เลยมาคุยกับเขาหน่อยว่าเออ
อ๋อค่ะ อ๋อ วันเสาร์ก็ต้องทำงานหนักเลยนะคะ <laughs> ทุกวันเลยนะคะ
อืม ดูทุกวัน เออ
โอเคค่ะ
เอาเดินขึ้นนี่เลย
นั่งนั่งนั่ง เอาคราวนี้เรามีเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ก็คือตั้งแต่เริ่มเลยคือหนูลง story แล้วเขาก็ได้มาตอบกลับ
เออ
story ว่า อยู่ที่ไหนแถวไหนหนูก็ตอบไปว่าชื่อไทเกอร์
เป็นเป็นคนทั่วไปหรือเป็นใคร
เป็นเป็นพระ
อ๋อเป็นพระเหรอที่วัดอะไรอ่ะ
วัดบ่อ
อืม
เอ้ยใช่
วัดบางผู้นอกใช่ไหม
วัดวังคุณนอก
เออ โอเค ใครกันไปเนี่ย
จะทักเป็นเวลาตอนกลางคืนสี่ทุ่มขึ้นไป
อืม
ว่าให้ไปหาหน่อยอะไรประมาณนี้
เคยเห็นหน้าตัวกันไหมเคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอครับ
อ๋อยังไม่เคยเจอกัน อืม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  อัน อันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้ผู้เอ่อลองลอง โตอ่ะลองซีไปแหละคือเวลาทำงานจะได้มีสักสองคนพอแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดต้องใช้มากเยอะกว่านั้นก็ค่อยว่าเอาไว้ เอาซีเองพอแล้วจะใช้มันใช้ไม่เยอะหรอกดูแล้วแต่ละเคสเราอย่างเคส มันมันไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เออถูกไม่ต้องมาตามผมงานนี้มันมันงานเดียวเองนะเดี๋ยวคุยกับน้องมานิดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเวลาไปทำเคสเดี๋ยวพี่มีเบี้ยเลี้ยงให้เข้าใจป่ะ อ่าอ่า thank you อะไรยังไงบ้างนะอยู่วัดไหน คราวนี้มันเป็นมันเป็นสองเรื่องที่ที่เขามาร้อง
แล้วเขาก็ได้มาตอบกลับ
เออ
story ว่า อยู่ที่ไหนแถวไหนทำไมน่ารักจังชื่ออะไร
อืม เออ โอเค แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ด้วยไง คราวนี้อันไหนที่มันเกี่ยวกับตำรวจหรือเกี่ยวกับที่ต้องใช้ตำรวจ
บ้างคะ
ครับก็มีประชาชนอยู่ในพื้นที่ปากเกร็ดนะฮะเขามาร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมของของพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่สน.ปากเกร็ดนะครับตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะเข้าไป ดำเนินการตามกฎหมายตามหลักการทั้งหมดที่ที่ต้องดำเนินการได้ให้กับผู้เสียหายที่มาร้อง
เชิงชู้สาวใช่ไหมคะ
ใช่
อืมเขามี
เขาเขายังไงบ้างเขาพูดคุยยังไงบ้าง ที่เขาทักมา
ก็เหมือนแบบอยากให้หนูอะไปหาอะ
คำพูด
นี่ก็โปรไฟล์คนที่
พระพระ
จอมขมังเวท
เป็นพระ ต้องถามด้วยอันนี้เป็นใครอะไรเงี้ยถามได้โอเค
ต้องตอบว่าอะไรบ้างเนี่ย
นะ
เออเอาเริ่ม
ต้องตอบว่าอะไรอ่ะ
อ่าเดี๋ยวก็ตอบตามที่บอกอะมองมองนี้ใช่ครับ
ของพระเจ้าว่าที่เขาทักมาหาหนูอะค่ะ
อ๋อ
อืม ต้องเลื่อนไหม
เลื่อนเลื่อนเลื่อนให้ดูหน่อย เดี๋ยว นี่เป็นแชททั้งหมดที่เราเราคุยกันใช่ไหมแล้วทำไมก็ถึงเลิกคุยอ่ะ
ใช่ เออหนูไม่ไม่ได้ติดต่อกลับไป
อ๋อ เขาก็เลยเลิกคุย
เขาก็เลยแบบบล็อกไปเลย
อืม
เลื่อนต่อ เนี่ยเนี่ย
เราเราขอดูไหมเราไม่ได้ขอ
ใช่ ขอขอดูมาก่อน
ขอ
ขอเราไม่ขอดูวันนี้หรือว่าหรือขอดูวันว่าเพศหรือว่าเราแต่เขาส่งอันนี้มาให้เราแทน
ใช่ ใช่
อืมตกใจไหมเธอดีนะ
ถูกใจอยู่ที่เขาส่งมา
อืม แชทคุยอะไรกับเราอีกนานไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเขา เออหลังจากภาพนี้เขาก็บอกว่ามาไหมหรือว่าหลอกให้ให้ส่งไปให้ดูแต่จริงๆแล้วคือหนูจะขอดูหน้า
อืม อ๋ออยากดูหน้าเขาแต่เขาดันส่งนี้มา
ใช่ ใช่เขาบอกว่าสี่เม็ดไหวไหมพูดแบบเนี้ย
อืม
เขาบอกว่าอะไรนะ
อืม
บอกว่าสี่เม็ดไหวไหมอมให้หน่อยพูดอย่างเงี้ย
พูดพูดนี่คือคือคุยแชทใช่ไหม
ใช่
แล้วมีการพูดคุยแบบไลน์โทรไลน์กันไหมมีปะ
แล้ว ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
เขาโทรมาแต่หนูไม่ได้รับเพราะว่าทำงานอยู่ด้วย
อ๋อ
เป็นจีวรด้วยนะใช่ไหม
อืม แล้วรู้ได้ไงว่าเป็นหน้าพระองค์เมื่อกี้อะ ที่เห็นหน้า เป็นหน้าเป็นหน้าพระองค์เมื่อกี้ที่ที่เป็นรูปภาพเลยใช่ไหม
ใช่
ค่ะอ่าน้องครับ อ่าน้องเนี่ยมีได้รับข้อมูลยังไงมาบ้าง แล้วก็ทางพระเนี่ยที่ที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นพระเนี่ยเขาติดต่อน้องมายังไงบ้างคะ
เออเขาติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก อะ เขาได้เออ add เพื่อนหนูมาก่อนแล้วหนูก็ไปกดรับ แล้วหนูก็เข้าไปส่องว่า รูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นเป็นพระจริงๆ แล้วเขาก็มาคอมเมนต์ใต้ story หนู
อืม
ประมาณว่ายังไงบ้างที่เขาคอมเมนต์มา
ประมาณว่าแบบอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรประมาณนี้ หนูก็บอกว่าอยู่ปากเกร็ดค่ะ
อืม
แล้วก็ถามชื่อ หนูก็ตอบว่าชื่อไทเกอร์
อืม
แล้วเขาค่ะ
อืม
หนูก็บอกว่ารู้จักค่ะ เขาบอกว่า มาได้ไหมประมาณสิบนาทีก็น่าจะถึงแล้ว หนูก็บอกว่าไปทำอะไร
อืม
เขาก็บอกว่า ทำอะไรล่ะทำทำทุกอย่างแหละ
อืมมีการพูดคุยเชิงชู้สาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเขามี
เขาเขายังไงบ้างเขาพูดคุยยังไงบ้าง ที่เขาทักมา
ก็เหมือนแบบอยากให้หนูอะไปหาค่ะ
คำพูดเขาประมาณไหนที่เขาบอกเรา
คำพูดก็ประมาณแบบว่า ให้แบบ ให้ไปหาเขาหน่อยอยากแบบว่าอยากมีเพศสัมพันธ์อะไรประมาณเนี้ย
อืม
หนูก็เลยบอกว่าส่งส่งรูปมาให้ดูก่อนบิวอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ได้ทำการส่งรูปมา
รูปอะไรคะ
รูปอวัยวะเพศเขา
อืม
แล้วเขาก็ยกเลิกข้อความไปค่ะ
อืมเขาทราบไหมคะว่าน้องเป็นสาวประเภทสอง
ทราบค่ะ
อืมมีการพูดคุยกันนานไหมคะ ระยะเวลาที่พูดคุยกันเนี่ย
ประมาณทักต่อเนื่องประมาณสองสามวันเลยที่จะให้หนูไปให้ได้
อืม แล้วพอเราไม่ไปแล้วเป็นยังไงต่อ
เขาก็เงียบไปแล้วสักพักหนึ่งหนูลง story ใหม่เขาก็ทักมาเหมือนเดิมเลย
แล้วตอนนี้เขาได้ติดต่อมาอีกไหมคะ
ไม่ได้ติดต่อมาแล้วค่ะ
อืม ก็คือเขาบล็อกเราไปเลยเพราะว่าเราไม่ตกลงที่จะไปร่วมหลับนอนกับเขา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้ว
เขาบอกไหมว่าไปหาให้ไปหาที่ไหนอะไรยังไงบอกรายละเอียดเราไหม
บอกมาค่ะว่าให้ไปตรงกุฏิสวดมนต์แต่ให้หนูอะไปรอที่ตรงข้างเมรุก่อนให้ใส่ชุดนอกไปเดี๋ยวเขาจะเดินออกมารับเอง
อืม
ไม่ต้องเดินเข้าไปในวัดก่อน
แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกแบบไม่ไม่พอใจที่เขาเป็นแบบเป็นพระแล้วทำแบบนี้ค่ะ
อืมเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ
ไม่เคย
อืม แล้วรู้สึกยังไงที่เขาเป็นพระแล้วเขาทักมาแบบนี้มาขอร่วมหลับนอนกับเราเนี่ย
ก็รู้สึกแบบไม่สบายใจด้วยที่เขาแบบทำพฤติกรรมแบบนี้ หนูซึ่งหนูก็ได้บอกเขาแล้วว่า
อืม
มันมีข่าวเยอะนะอะไรเรื่องเรื่องพวกนี้อะค่ะเกี่ยวกับพระที่มีแบบเพศสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
หนูบอกว่าหนูกลัวนะทำอะไรแบบนี้คิดเยอะๆก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมก็คือไม่ได้มีการเตือนสติเขาไป
ใช่ค่ะ
อืม แล้วทำไมวันนี้ถึงได้เดินทางมาร้องกับทางดรแก้วคะ
เพราะว่าแบบอยากได้ความยุยุติธรรมให้ตัวเองอะ
อืม
ก็การที่เราตัดสินใจก็คือการที่เราตัดสินใจคุยกับเขาก็คือเราอยากอยากรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นพระจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการล่อมีการถามอะไร
ใช่ค่ะ มีการแบบถามเขาไปเรื่อยๆให้เขาตอบมาให้หมด
อืมเห็นว่ามีข้อมูลว่ามีเรื่องของยาเสพติดด้วยอันนี้มีข้อมูลยังไงคะ
เออ เขาได้ เอายา
ค่ะอ่าดรแก้วคะวันนี้เนี่ยมีน้องผู้เสียหายเนี่ยค่ะมาร้องเรียนเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับก็มีประชาชนอยู่ในพื้นที่ปากเกร็ดนะฮะเขามาร้องเรียนเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมของของพระภิกษุสงฆ์ในพื้นที่สน.ปากเกร็ดนะครับ
ค่ะแล้วมีหลักฐานจากข้อมูลแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีหลักฐานที่ที่ผู้เสียหายเขาเอามาแสดงอ่ะก็มีหลักฐานน่าเชื่อถือได้ว่าจะมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงเกี่ยวกับเรื่องทางเพศนะครับเราก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเดี๋ยวจะได้ไปหาข่าวเชิงลึกก่อนว่าเอ๊ะสิ่งที่ที่น้องเขากล่าวผู้เสียหายกล่าวอ้างมาเนี้ย น่าเชื่อถือแค่ไหนพระนี้มีตัวตนจริงหรือไม่วัดที่บอกมาเนี่ยมีมีจริงหรือไม่เราจะเข้าไปดูพื้นที่นะครับและให้หาข้อมูลต่อก่อนก่อนที่จะดำเนินการต่อไปครับ
แล้วถ้า จากข้อมูลแล้วเนี่ยมีความเป็นไปได้เนี่ยค่ะหลังจากนี้เนี่ยทางดรแก้วจะดำเนินการยังไงต่อไปบ้างคะ
ก็ถ้าหากข้อมูลที่ที่ทีมงานได้เข้าไปหาข้อมูลแล้วเนี่ยมีความน่าเชื่อถือว่าเป็นไปได้จริงเราก็จะได้ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะเข้าไปดำเนินการตามกฎหมายตามหลักการทั้งหมดที่ที่ต้องดำเนินการได้ให้กับผู้เสียหายที่มาร้องเรียนเลยครับ